มาที่หุ้นเด่นเลยดีกว่านะครับ ก็เลือกหนึ่งใน top 5 ของโมเมนตัมเดือนมีนาคมนะวันนี้วันที่ 7 มีนาเราเลือกตัว SHR มาแนะนำนะตัวนี้ไม่ได้เลือกมานานมากนะครับแต่ว่าก็พยายามหาหุ้นที่ราคายังอยู่ในโซนล่าง
ใช่ ครับ
นะครับใกล้เคียงกับดัชนีที่ ลงมา test low เนี่ย SHR เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ลงมาแตะ low แล้วเริ่มมีแรงฟื้นกลับนะครับ กำไร Q4 ที่บอกเคยมาเล่าก็คือ turnaround แล้ว
อืม
นะครับกลับมา turnaround แล้วก็ทั้งปี 2023 จริงๆก็ turnaround นะมีกำไรเล็กน้อยนะแต่ปีนี้จะเป็นปีที่กำไรเนี่ยกลับมาโตอย่างก้าวกระโดดปีแล้วเข้าใจว่ากำไรน่าจะประมาณสัก80 ล้านนะครับแต่ปีนี้เนี่ยน่าจะเร่งขึ้นเป็นประมาณ300
โอ้
ล้าน
โอ้โฮ
นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเจอหลายปัจจัยกดดันมากไม่ว่าจะเป็นถ้ามาได้คือเขาต้องมีปิดโรงแรมที่มอริเชียสเพราะว่ามีปัญหาเรื่องระบบน้ำประปาอะไรพวกนี้
โตโดดเด่นเลยครับ ใช่ปิดโรงแรมที่มาเลเซีย ครับ
ปิดไปแบบผมว่ามีน่าจะมีไตรมาส2ไตรมาสอ่ะ
นานมากครับอันนี้เห็นชัดเจน
นะฮะ แล้วก็ โรงแรมในมาลดีฟปีแล้วก็ไม่ดี
ครับ
นะครับเพราะว่า oversupply
อืม
นะแล้วก็โรงแรมที่ภูเก็ตเกาะพีพีเนี่ยก็มีการปรับปรุง
มีการปรับปรุงอะไรใช่ไหม อืม
ดังนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยกลับมาเปิด operation กัน
เนี่ย Full operation
เต็มที่หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพีพี
P
มอริเชียสนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เข้าใจว่าตลาดมาลดีฟเองก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นมา
อา มันกำลังจะเข้า High Season ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้อยู่ในช่วง high เลย
อา อา High Season เลยอ๋อโอเค
นะครับดังนั้นเนี่ย Q1 เนี่ยน่าจะเห็นกำไรที่ดีขึ้นต่อเนื่องจาก Q4 นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือทั้งปีเนี่ยน่าจะเห็นกำไรสักประมาณ300
อืม ครับ
ล้าน
300โอ้โฮโตก้าวกระโดดนะครับ
นะครับ ที่สำคัญคือ valuation ของ SHR นะผมลองกด
ใช่ราคา
P-book ให้ดูแล้วกันคือ PE เนี่ยเขาเทรดประมาณสัก 10 ไปปลายๆไม่เกิน20 เท่าก็ถูกที่สุดในกลุ่ม
อุ๊ยต่ำ Book
โรงแรมเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเทรดกัน20 กว่ามิ้นท์นะเทรด20 นิดๆนะครับเซนเทลเอราวัณนี่ไป
ครับ ครับ
30นะฮะ SHR เทรดถูกที่สุดแล้วก็ ถ้าไปดู book value เนี่ยตอนนี้ก็เทรดแค่
Price per book
0.5 0.6 เท่า book
โอ้โฮ
ในขณะที่เราตัวอะไรดีเราเอาตัวมิ้นท์ก็ได้อะ
ครึ่งหนึ่ง มิ้นท์ตัวใหญ่เนี่ยชัดเจน
เราตัวมิ้น ท์เทรด price to book เนี่ยอยู่ที่
โอ้ 2.3โอ้สูงกว่า
2.3 เท่า
Book
นะครับ
มาก
หรือเซนเทล
CENTEL
อยู่ที่
ก็สูงกว่า Book หมดเลยทำไมตัวนี้ต้อง
2.9 เอาตัว AWC
ต่ำกว่า Book ล่ะ
เนี่ยถูกหน่อยนะแต่ว่าก็ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะถึงขั้นต่ำ book นะอาจจะเฉียดๆอาจจะเท่านึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ AWC อืมๆเนี่ย
เนี่ยประมาณ 1.4
ก็สูงอยู่ดี
นะครับ
สูงกว่า Book อยู่ดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเทรดสูงกว่า book หมดมีแค่2ตัวที่อยู่ใน
อา
coverage แล้วที่ต่ำกว่า book คือ SHR กับ
Beyond
Beyond
อา
นะ Beyond เป็นตัวหนึ่งที่ยังเทรดต่ำ book ใกล้ๆกันเลย 0.55 0.56 แต่
เออใกล้ๆกัน
SHR เนี่ย1คืองบ Q4 เนี่ย ดี
ดีขึ้นมาแล้ว
นะแต่ Beyond เนี่ย
แล้ว
ที่เราคาดว่าจะกำไรนิดหน่อยเนี่ยยังขาดทุนอยู่ก็เลยคิดว่าถ้าดูเฉพาะโมเมนตัมอย่างเงี้ย
Beyond ขาดทุนนิดหนึ่ง
SHR เนี่ย ดูน่าสนใจ นะครับแล้วก็ผมว่าเป็นตัวที่
อา
คือด้วยความที่พักมาแรงมากยาวมากเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลา rebound เนี่ย น่าจะมีโอกาสกลับไป ได้ค่อนข้างแรงแล้วก็สมมุติว่าถ้าเขากำไร300ล้านจริงเนี่ยเขาก็ไม่ควรจะเทรด
ได้ค่อนข้างแรงด้วย
ต่ำกว่า book ถูกไหมอย่างน้อยผมว่าก็ต้อง1เท่า
ถูกต้อง
book อ่ะ
จริงๆกับปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้ขาดทุนนะเพราะฉะนั้นก็คงจะต่ำกว่า book
ใช่ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเคยเทรดเนี่ย ก็เคยมีมาแตะ1เท่า book นะตอนต้นปี 2023 นะครับ
อ๋อหรือว่าตัวนี้เทรดต่ำ book ครับ
หรือตอนสมัย คืออันนี้โชคไม่ดีคือเข้ามาก็เจอโควิดพอดี
อ่าอ่า
มันก็เลยต่ำ book มาตลอดแต่ว่าช่วงดีๆเนี่ยจะเห็นว่าปี22ปี23นะเทรด1เท่า book
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ย ถ้ากลับไป1เท่า book เนี่ยนักลงทุนก็ลองคูณดู นะครับก็อีกเกือบ1เท่าตัว
อืม
เป้าพี่อ๋องให้ไว้4 บาทนี่ยังไม่ถึงเท่า
4 บาท
book เลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเป้าเราก็ไม่ได้บูอ่ะ
เป้าไม่ได้บูกำไรโตก้าวกระโดดโมเมนตัมกำไรผมว่าสำคัญเพราะว่าโมเมนตัมกำไร
ใช่แล้วก็ ใช่
Q4 มาแล้ว Q1 เนี่ยจะดีขึ้นแล้วเข้า
ใช่
High Season มัลดีฟการ
ครับผม
Operation จากทั้งภูเก็ตทั้ง PP มาเลเซียเข้ามาเต็มที่
ใช่ก็คิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีสำหรับ SHR บวกกับ valuation กับราคาที่อยู่ต่ำเนี่ยถ้าเกิดว่าก็เชื่อว่า
อ่า
สถาบันอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้มีตัวนี้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
อืม ตัวมันเล็กเนาะ
มันดีตามที่เราคิดเนี่ยแล้วมี position กลับเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะไปได้ค่อนข้างแรงนะวันนี้เลือก SHR มาเป็นหุ้นเด่นนะ แถมให้ก็คือวันนี้ มีประชุมนักวิเคราะห์
อ่า
ก็ลุ้นกันว่า message จะออกมา
ไปรุ้นนะครับ
เป็นทางบวกหรือเปล่านะครับถ้าบวกก็น่า
อ่า
จะโอเคนะครับ
ครับ